พระอาจารย์ไข่จักหน่อยครับเบิ่งมื้อนี้เป็นวันนัดหมายนะครับวันที่24พระอาจารย์บอกว่าวันที่24ให้ กะเข้ามารอบนึงเนาะว่าจะมีความคืบหน้าจังไดบ่ นะครับ นมัสการครับพระอาจารย์
คือว่าลงไปชลบุรีซั่นน่ะ
กะ ว่าจะลงมืออื่นนี่แหละครับ
บ่ คือได้หยังหมดแล้วคือได้บ่ได้นัดกันคือสิ
เอา
วันลงไปแล้ว
บ่นัดจังไดอาจารย์นัดเข้ามาวันที่24แท้ดิครับ
โอ้ลืมอาจารย์ลืม
มื้อนี้วันที่ 24ครับผม
นี่อาจารย์ลืมบอกว่ามาถ่ายนั่นบ่
ฮะ
ให้มาถ่ายเบิ่งกันเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นบ่
บ่แล้วก็มาเอานี่แล้วเอา
เอาวันสิมาถ่ายความเคลื่อนไหวอัน
<laughs>
กุฏิอันพวกที่เฮ็ดกำแพงให้ญาติโยมเพิ่นเบิ่งให้ FC เพิ่นเบิ่งบ่
อ๋ออันนั้นท้ายแล้วครับ
บ่โอ้
ท้ายไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่
ถ่าย
อ๋อ แต่ว่า พวกทรายหินพึ่งจำลงมือนี่เนาะ ลงบาดนี้ในส่วนของสร้างเมื่อวานเบิ่งเขามาเพิ่นมัดเหล็กไว้แล้ว
เรียบร้อยแล้วมัดเหล็กนะ
ที่จะเทคาน อ๋อ
คือว่ามื้อนี้เพิ่นสิเข้ามาเทคานหมดนะ
ครับก็คือพ่อหินทรายปูนมาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็จะเทคานเลยบัดนี้
นั่นล่ะ
ครับมัดเหล็กไว้เรียบร้อยแล้ว
กุฏิถ่ายพระอาจารย์แล้วบ่กุฏิ
เดี๋ยว กุฏิท้ายแล้วครับ
เนาะงามบ่
งามอยู่ครับ คิดว่าอาทิตย์หนึ่งน่าจะเสร็จอยู่นี่เนาะครับเนาะ กุฏิ
อาทิตย์นี้คงสิบ่แล้วหรอก เพราะมันมีงานอยู่ในบ้านเฮานี่
อ๋อเพิ่นมีงาน
งานเพิ่นเฮ็ดบุญ
เพิ่นเฮ็ดบุญ
แจกข้าว
อ๋อเพิ่นก็ต้องไปซอยการซอยงานทั้งคุณก่อน
เพิ่นสิหยุดกับหยุดมื้ออื่นนี่ล่ะมื้ออื่นมาเฮ็ดมื้อท้ายนี่มื้อหยุดมื้ออื่นหยุดมื้อฮื้อวันที่26
ครับ
26 27 28ก็สิได้มาเฮ็ดก็สิกูก็สิสิ้น แต่ว่าสิว่าสิบอกเพิ่นมันเฮ็ดอัน ห้องน้ำมันแล้ว เพราะได้นั่นก่อนนั่นน่ะเพราะว่าคันสิหลังปีใหม่พุ่นนี้บัดสิได้เฮ็ดอีกทีนึงบัด
ครับ
แม่นบ่ล่ะเพราะว่ามันก็ยังค่าปีใหม่อยู่เนาะ
ครับ พอตอนแรก เห็นสร้างเพิ่นว่าเสร็จแล้วเสร็จก่อนปีใหม่
บัดนี้มันมีงานนี่เด้
ครับ
มันมีงานบุญมาแทรก
มีงานเอ็นเขามาแสกเนาะ โอ้อาจารย์เป็นตัวสำรองตัวนี้ไหม <laughs> โอ้อาจารย์งานก๋วยเตี๋ยวของอาจารย์นี่ต้องเอาไว้ที่หลังเนาะ
ก็อาจารย์ก็ต้องไปเฮ็ดบุญกับเพิ่นพุ่นล่ะ
<laughs>
ของอาจารย์บ่ได้ฟ้าวปานนั้นเด้แต่ว่ามันเฮ็ดไปเรื่อยๆ
โอ้ ครับ
นะ
ก็เอาผู้ทั้งเพิ่น รีบก่อนเนาะ
นั่นล่ะ
ผู้เพิ่นจำเป็นทั้งนั้นเฮาก็ต้องไปก่อน
เพราะว่าอาจารย์มันก็มีอยู่หม่องมีหม่องพักอยู่จังซี่นะ
ครับ
เอ้า
เอาบัดนี้ก็ อาจารย์ครับ
ปะโธ่อิหยังคือ กลุ่มๆซะเด้อเงินเดือนออกบ่เนาะ
เอา กระจองกุฏเอ้ยกองกุฏิว่าซั่นจองกำแพงไว้หาช่อง
บอกว่าจองกุฏิเฮ็ดแล้วก็สิจองรถซั่นดอก
ครับ ครับ กำแพง5ช่องนะครับคนมีโชคและครอบครัวนี่ก็มื้อนี้ได้นำมามอบถวาย พระอาจารย์เนาะ
สาธุสาธุสาธ
ครับผมุ5ช่อง
งวดนี้
15,000 บาท 15,000 บาทนะครับร่วมบุญ
งวดนี้ก็สิเป็น 15ซองนี่เนาะบัดเนาะ
โอ้ทั้งวันนี้ปังๆนี่ก็สิได้เพิ่มอีก10ช่องหมดแล้วครับ
บ่เอาสาธุสาธุ
ขันซ้ำตัวแตกนี่ได้เพิ่มอีก10ช่องเป็น 15 ช่องหมดแล้วครับ
โอ้บ่ต้องฮอด3ดอก 2ก็พอหรอก <laughs>
<laughs>
อย่าโลภอย่าโลภ
เอาไปนี่ละครับพอได้เห็นได้สั่งเนาะ
เอาสาธุนำเด้อ
ครับผม
อ่ะไปเรียบร้อยเลยตัวก็สิกลับบ่บัด
เอาอาจารย์สิว่าให้พรผมเนี่ยบอก
บ่เอาอย่างไรพรบ่เอารับแต่แล้วโอ้ยว่ามันถ่ายหยัง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติเอติตังปริตังตุมหังกิปะเมวะตมิตันตุสพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรโตยะถามณิโชติรโตยะถาสัพพิติโยวิวัจตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภิวาธนสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ
สา ธุ ขอเฮงๆเด้อคนมีโชคเอ้ย
สาธุครับผมสาธุครับ แต่ว่า FC ที่เพิ่นอยากมาเฮ็ดมาสร้างน้ำเพิ่นก็ฝากมาอยู่ดอกครับผู้ละนิดผู้ละหน่อยเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาอีกรอบนึง
เออได้ได้ได้เออได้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 ก็ได้ดอก
ครับผม รวบรวมมาอีกรอบนึงก่อนเพราะว่า ก็ยังบ่ทันได้มีเวลาไปไล่เช็คอยู่ครับผม บัดนี้พระอาจารย์ครับปกติวันที่24เป็นวันนัดหมายนี่2
ว่า
มื้อแล้วที่ตั้งแต่
เอ้า ก็นัดกันก็มาให้แล้วว่ามันบ่ให้ก็พระนี่ก็ว่ามาถวายพระอาจารย์แม่นบ่ มันก็มาทายกันไปแล้วก็แล้วตัวนัดหมายกันนะ
<laughs> เนาะ เอาเนาะให้พรแล้วก็ต้องให้โชคให้ลาภเนาะว่าครับอาจารย์
เจ้ายังอีกก็ดอกก็เรียก เอาก็ให้แล้วเนี่ยว่าคอยมีโชคเลยคนมีโชคก็ยังว่าอยู่ในบางนึงน่ะเจ้าได้อีก
สองมื้อมานี่บ่มีความเคลื่อนไหวหยังเพิ่มเติมแน่บ่ครับ
บ่
โอ้ยคือตอบได้อย่างมั่นใจแต่บ่พะนะ
เอา กับเขาก็มาแล้วนี่เขาก็มาก่อนนี่
ครับ
ที่กิ่งเขานัดกันว่าที่25บ่
ครับ
สงสัยเขาคิดว่าคนมีโชคที่ไปที่เขาก็เลยมาก่อนสนุก นั่นแหละมาแล้วบอกแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็คือยินก็คือตัวเก่านี่ล่ะเพิ่นยังบ่ได้มา
อันสุดท้ายที่พระอาจารย์
อีหยังอีก
ปันสุดท้ายน่ะก็คือว่าพระอาจารย์ลงไป ลงจากกุฏินี่ ไปเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งรถเบนซ์น่ะมันบ่มีทะเบียนรถมันมีแต่สี่ทะเบียนรถมันมีอยู่แต่ว่าไม่เห็นแต่เลข04
คือปกติตอนแรกเริ่มเดิมที่เลยทะเบียนรถจะเป็นสห
อืม
2540
เออ
บาทนี้หลังจากที่ นางฟ้าสองคนกลับไปแล้วเมื่อต่อมาพระอาจารย์ลงไปเบิง เลขทะเบียนนี่หายไปหมดเลยเหลือเฉพาะเลข40ตัวเดียว
04มันเนี่ย
โอ้04แม่นนะครับแม่น04ตัวเดียว
มัน ตามจริงมันเป็น2540มันบ่
แม่นครับ
แต่ว่าพอลงไปเบิ่งกันถึงว่าสุดท้าย มันเป็นมีแต่4มีแต่04ตัวเดียวนี่
นี่ถ้า04ตัวเดียว หาเพิ่นเอานี้
ปิดไว้นะเว้าเรื่องลักษณะปิดไว้
อ๋อลักษณะปิดไว้มันบ่ครับ
แต่ว่าเฮาไปเบิ่งใกล้ๆคือจังบ่มีหยังนี่มี04น่ะเท่านั้นน่ะ
ครับ
คือจังเลขนั้นบ่คือจังอันของทุนบ่เห็นได้ไหม
ครับ
ก็ซ้ำนั่นตัว
ครับเดี๋ยว ปึ๊บ
นั่นน่ะบัดหลังจากนั้นก็บ่มีหยัง
นะครับเนาะ ก็เลยก็คือมิดๆไปเลยแม่นบ่ครับ
ตุนก็สิแม่นก็สิแม่นนี่ก็สิรอวันที่27 28พุ่นบัดนี้
โอ้ยจังได๋เนาะบัดนี้คนมีโชค ไปอยู่ชลบุรีเฮ็ดจังไดสิได้มา
โทรมาถามเอาตัว
นี่บัด โทรมาเอาบ่ครับ <laughs> อยากให้ FC เพิ่นเบิ่งจักหน่อยกันครับ ปึ๊บ ในส่วนของเลขพิเศษ307นี่ปู่ก็บ่มา กระซิบบ่มาส่งสัญญาณอีหยังเลยมันบ่ครับยังนิ่งอยู่คือเก่ามันบ่
บ่ยังนิ่ง ต้องรอพุ่นน่ะ27 28
ครับ27 28เดียว ก็เริ่มจากที่ เอาไข่มาถวาย2ฟอง
อืม
แม่นบ่ครับ
อืม
แล้วก็
ผู้หญิง
คนมีโชคตี ผู้ยิ่งก็เป็น
เออ
402ครับไข่2ฟอง
อืม
ส่วน16นาทีกลับแล้ว
อืม
นะครับก็เลยกลับเป็น61นะครับแต่ว่าผู้ใดจะกลับเป็น91ก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณา นะครับ
เขาเบิ่งนะเขาเบิ่งนาฬิกา
ส่วน ครับเบิ่งนาฬิกา
16 นาทีแล้วขอลากลับแล้วพระอาจารย์จริงๆนะ
ครับ
บัดนี้ งวดที่สองกันนี่เขาก็เบิ่งอีก16 นาทีขอลากลับคนอาจารย์
ครับก็เลยยังคงเอาตัวนี้ไว้
เออ
นะครับเพราะว่าเขาบอกถึง2ครั้งว่า16นาทีขอลากลับ
อืม
นะครับก็เลยยังเหลือ61ไว้
อืม
นะครับ ตอนนั้นพระอาจารย์เน้น02ไปเนาะครับเนาะก่อนหน้านั้นเนาะทะเบียนรถสห2540นะครับ
อืม
ปู่ มาบอกว่าเอาไปให้แบบนั้น มันอยากได้นะ
อืม
937นะครับตอนนั้นพระอาจารย์ก็ให้วง37ไว้
อืม
นะครับ จน สุดท้ายที่มาที่ลงไปเบิ้งรถนะครับเหลือแต่เลข04ตัวเดียว
อืม
ครับตัวอื่นนี่คือบ่เห็น
อืม
นะครับ ส่วนเลขพิเศษก็ยังคงเดิม
คือเก่า
นะครับยังคงเดิม แต่ว่ากับบริวงในหยังตัวเน้น
บ่
คือที่เห็นอยู่รถเบนซ์คือ 04เป็นครั้ง
เออนั่น
เป็นคืนสุดท้าย ที่ฝันหลังจากนั้นมาก็คือยังบ่ทันได้ฝันอีก
บ่เลยนิ่ง
นิ่งกิ๊กบัดนี้สิอยู่แล้วบ่เนาะ
มันต้องรอคือจังพุ่นล่ะคือยังงวดมันคือว่าปู่มาบอกว่าติด3มันน่ะ
ครับ
ใกล้ๆกับวันยามมื้ออีกมื้อมาว่าศูนย์ไหนน่ะ ระวังนาน
ครับ ช่วงที่งวดนั้นที่ปู่เพิ่นมาบอกว่าติด3ครับระวังหน้านี่ก็ก่อนหวยออก2วันนะครับน่าจะประมาณนั้นเนาะ
สองมื้อก็สองมื้อ
ครับก่อนหวยออก2มื้อ รอบนี้หวยออกวันที่30นะครับ วันที่30ก็น่าจะมาประมาณวันที่คืนวันที่27
น่ะ
น่าจะคืนวันที่ 27 เช้าวันที่28
นี่อันน่ะอันนี้ บ่แน่นอนค่าหางเทียกับมาวันที่29แล้วดิ วันที่30 เลขออกนั่นคือจังงวดเห็นบ่งวดนั้นน่ะ
อ๋อ ครับ
งวดอัน
เอาใครมาถวาย
งวดเอาตีหัวบักนั่นรุ่นน่ะ
ครับ
ใครไปทุบหัวบักนั่นรุ่นน่ะ
ใครทุบหัวมากก่อนหวยออก2มือเหมือนนี้ครับ
บอกกับอันเมื่ออันเธอเขามาถวายไข่3 5นั่นแหละ
3,508 อันนั้นมากคืนก่อนหวยออกเลย
ขึ้น นั่นแหละขึ้น
ครับนั่นคือมากขึ้นก่อนหวยออกเลยเป็น
นั่นแหละ สิอยู่ภายในระยะ3มื้อนี่แหละ
ครับ
27 28 29
ครับ ถ้าเพิ่นจะมาเปลี่ยนแปลงอย่างไรน่าจะอยู่ตรงนี้ เอาก็ถือว่า ชัดเจนครับผมยังคงเดิมนะครับนี่คือชุดสรุปล่าสุดนะครับเนาะเป็นชุดนี้นะครับเด้อ ส่วนชุดนี้คือชุดให้แนมให้พิจารณาเบิ้งนะครับเพื่อมีผู้ใด FC ท่านใดชอบเห็นต่างอาจจะเอาไปจับเอาในนี่ครับผมแต่ว่านี่คือสรุปสุดท้ายนะตอนนี้นะครับเมื่อนี้กับวันที่24แล้วนะครับ24ธันวาคม2565แล้วนะครับ ชุดสรุปของอาจารย์ไข่ก็ยังเป็น204นะครับ ส่วนเลข2ตัวก็จะมี04กับ61ครับผมตัวเน้นเลยก็คือ04ครับผมแล้วก็เลขพิเศษที่ ปูมาให้บอกว่าเอาไปให้แบบนั้น937ก็คือนิ่งไปเลยครับตอนนี้คือนิ่งกิ๊กเลย
อืม
นะครับเดี๋ยวจังไรบทสรุปสุดท้ายอีหลีก็คงจะก่อนหวยออกประมาณ วัน2วัน
อืม
นะครับหรืออาจจะเป็นเช้า วันหวยออกเลยก็เป็นไปได้
อืม
นะครับจังไรก็รอฟังรอติดตาม เอาแบบนี้ค่ะ สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับวันนี้เดี๋ยวจะไปฉีดยาค่อยหน่อยก่อนครับฉีดยายกขาวก่อน
ฉีดเองน่ะ
ก็ให้แพทย์เพื่อนมาฉีดให้
บ่โอ้คือว่าไปฉีดเองคือว่าไปฉีดยาคนหน่อยแต่คือว่าบ่บอกแพทย์มาฉีดให้แล้วคือว่าจังซั่น
ไปซอยเพื่อนจับ
บ่
ครับผม เพราะว่ามันได้ปั๊มนี่
บ่โอ้
ครับ
นี่ว่ามันตายเลย
น้อยๆก็มีพยาธิ
บ่
ว่านี่เงือดไหลขึ้นกันเพิ่งจะ2 เดือนนึง
อืม
อ่ะครับเดี๋ยวลาพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณคร
เอาสาธุสาธุสาธุ
ับ